สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel เก้าเก้า อีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวขออนุญาตมาหน้าสดนิดนึง เพราะว่าน้องฟีลิกซ์นะคะป่วยนะคะ แล้วทีนี้ดาวก็เลยแบบ ไม่ได้มีเวลาแต่งหน้านะคะ แล้วก็อยากจะทำคลิปขึ้นมา เพราะว่าดาวไม่ได้ทำมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าพอน้องป่วยแล้วก็ไม่มีเวลา เพราะว่าสองวันมานี้ น้องไข้ขึ้นนะคะ เพราะว่าไปตากฝนนะคะ คุณพ่อของน้องพาน้องไปตากฝนนะคะ แล้วก็ ในระหว่างทางที่เดินเล่นนะคะ จึงทำให้น้องป่วยนะคะ หวัดลงคอนะคะ แต่ว่าหายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ก็ไม่ร้องงี่เง่าแล้วก็ไม่กวนแล้วนะคะ แล้วตอนนี้น้องก็ยังไม่ตื่นนะคะ ดาวก็เลยแบบเตรียมอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ ทีนี้คลิปวันนี้ที่ดาวจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าเป็น เมียฝรั่งเนาะ ก็คือว่าสิ่งที่ดาวทำอ่ะ อย่างหนึ่งนะคะ ดาวจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า ดาวจะเป็นคนที่สะสมเนาะ สะสมทองเนาะ เพราะว่าดาวเก็บเงินไม่อยู่ ทีนี้ดาวก็ซื้อทองเอาไว้ แล้วทีนี้เพื่อนๆเชื่อไหมคะ อันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่าการเก็บสะสมทองอ่ะ หรือว่าเป็นเงินก็ดีนะคะ แต่ว่าคนที่เก็บเงินไม่อยู่อย่างดาว ดาวก็จะซื้อทองเอาไว้นะคะ แล้วก็ดาวเองก็ขายออนไลน์นะคะ แล้วก็จะได้จากการสะสมทองคำจะเป็นแบบเล็กๆ ศูนย์จุดหก กรัมอะไรเงี้ย ดาวก็สะสมเอาไว้นะคะ แล้วก็ซื้อเอาไว้ด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นทองคำแท่งหรือเป็นทองคำรูปพรรณอะไรก็แล้วแต่ที่ดาวจะสะสมเอาไว้นะคะ แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆ ดาวจะแชร์ให้ฟังนะคะสำหรับคนที่มีการแบบเก็บเงินไม่อยู่หรือว่าอยู่ไกลบ้านเป็นคนต่างแดนอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ดาวทำก็คือดาวจะเก็บเก็บเป็นทองเนาะ ทีนี้พอวันเนี้ยนึกถึงเรื่องหนึ่งให้ฟัง คือพ่อของดาวอะเกิดอุบัติเหตุเนาะขับรถเนาะคะนะคะ แล้วเขาอะตัดหน้านะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ อันเนี้ยผิดเต็มๆนะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นอ่าเขาส่งอาหาร เขาขี่ตัดหน้ารถพ่อของดาวซึ่งเป็นรถปิกอัพนะคะ วันนั้นพ่อของดาวนะคะ เขาไปซื้อของใช่ไหมคะ แล้วทีนี้รถเขาก็ตัดหน้า ซึ่งเห็นคนเห็นเหตุการณ์กันก็บอกว่าเนี่ยรถคันนี้มันตัดหน้า แล้วทุกคนก็รู้หมดว่ารถมอเตอร์ไซค์ผิดแต่จริงๆอ่ะเมืองไทยอะค่ะ เขาก็ตามดูกล้องวงจรปิดทุกอย่าง เขาก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยผิด ตำรวจก็มาเนาะ เขาก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์ผิดเนี่ย แต่เขาเป็นคันเล็กอะค่ะ เขาแล้วเขาอีกอย่างหนึ่งเขาเจ็บอะค่ะ เขาตัดหน้านะคะ ในรถเขายังไม่หยุดไฟไฟแดงอะมันเป็นไฟแดงเนาะ ทีนี้เขาเขาก็ไม่หยุดอะค่ะ แต่เขาขึ้นมาแล้วทีนี้รถของพ่อดาวอะมันเป็นเลนไฟเขียว ทีนี้พ่อดาวก็เลยขับมา แต่ทีนี้ขับไม่เร็ว เพราะว่าพ่อของดาวขับขับรถด้วยความระมัดระวังอยู่แล้ว แต่ทีนี้วันนั้นนะคะเป็นวันที่แบบเนาะเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนาะเขาก็ขึ้นมาตัดหน้านะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ทีนี้เขาก็กระเด็นนะคะ รถเขาเนาะด้วยความที่รถเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนาะก็ ก็ทำให้เขาอะเจ็บเนาะเขาก็เจ็บแบบเจ็บหน่อยๆแต่ไม่ได้เจ็บอะไรมากก็ไปโรงพยาบาลก็เออเขาก็มีอาการจุกนะคะ แล้วก็ ถลอกนิดหน่อย แล้วก็รถเขาก็ ทุบกับทุบของมาก็ทำให้ของเสียหายนะคะ เหมือนเขา มีมีมีทีวีเหมือนจะเอาทีวีไปซ่อมอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วทีวีก็เลยเหมือนแตกหรืออะไรสักอย่าง แต่ทีวีเป็นทีวีเก่ามั้ง เห็นพ่อบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้ทำให้ รถพ่อของดาวนะคะ ข้างหน้าก็เลยเหมือนกับบุบไปเลย เพราะว่าโดนโดนมันชนโดนชนนะเนาะ โดนโดนประสานกันเนาะแต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากเนาะทีนี้ทางฝั่งเขานะคะเขาก็ได้เรียกนะคะค่าเสียหายนะคะกับทางพ่อดาวใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นนะคะพ่อกับแม่ของดาวก็ไม่ได้มีเงินนะคะ ทีนี้พ่อแม่ของดาวก็คือขายของเนาะทำมาหากินแบบบ้านๆทุกวันเนาะนี่ดาวก็มีสะสมทองเอาไว้อะค่ะวันนั้นนะคะดาวก็เลยได้เห็นประโยชน์ว่า ดาวบอกพ่อกับแม่ของดาวว่าแม่เอาทองไปขายนะคะเขาเรียกเงิน แล้วก็เขาเรียกเขาเรียกอ่า อ่าซ่อมโทรศัพท์ให้เขาโทรศัพท์เขาพังด้วยมั้งเอ่อโทรศัพท์หรือทีวีนี่แหละพังนะคะ แล้วเขาก็เรียกเป็นเงินนะคะทีนี้ดาวก็เลยแบบอบอกแม่ว่าเอาทองของดาวไปขาย เอาไปขายเลยดาวก็สะสมไว้เยอะมากนะคะที่เป็นวงเล็กๆอะที่ดาวได้จากการขายของแล้วก็ซื้อเอาไว้จะเป็นแบบแหวนเล็กๆวงหนึ่งกรัมหรือ ศูนย์จุดหก กรัมอย่างเงี้ยดาวก็มีหลายวงเลยค่ะ แล้วพอเอาไปขายมาก็ได้ เขาก็เรียกประมาณหมื่น หมื่นเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็ หมื่นสองแล้วก็ซ่อมโทรศัพท์ให้อีก อ่า อ่าตกแล้วประมาณเกือบสองหมื่นมั้งหรือสองหมื่นกว่าประมาณนั้นนะคะ ก็สรุปว่าดาวอ่ะบอกแม่ได้เอาทองนะไปขายเพื่อเอาเงินน่ะไปให้เขานะคะ ดาวก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังดีกว่าสำหรับคนที่แบบ อยู่ไกลบ้านหรือว่า อะไรแบบเนี้ยแบบบางทีเก็บเงินไม่อยู่ก็เก็บทองเอาไว้นะคะเวลานั้นมันช่วยเราฉุกเฉินได้เสมอนะคะ อีกอย่างเนี่ยดาวก็เลยแบบเห็นประโยชน์นะคะว่า นั้นไม่มีทองอยู่ไม่รู้ว่า เราจะไปเอาเงินจากตรงไหนนะคะโชคดีที่ดาว อ่าเป็นคนที่เก็บสะสมทองนะคะมันก็เลยได้ใช้ประโยชน์ทีนี้ดาวก็เลยแบบขายแม่ก็เลยขายเอาไปหมดเลยอะค่ะเพื่อที่จะเอาไปใช้ให้เขาชดใช้ให้เขาและโชคดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่เป็นอะไรนะคะ ดังนั้นนะคะดาวก็เลยแบบจะแชร์เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ดีกว่าว่า คนที่เก็บเงินไม่อยู่ก็มาเก็บเป็นทองเอาก็ได้นะคะแล้วก็เวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินอ่ะมันก็ยังจะช่วยได้นะคะมันไม่ได้ช่วยแค่ตัวเองได้เท่านั้นช่วยครอบครัวได้แล้วก็ช่วยคนที่เรารักได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยอยากจะแชร์เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่ามันเกิดขึ้นกับดาวนะคะ หวังว่าทุกคนน่ะแล้วก็จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะดาวจะแชร์นะคะเพื่อเนี่ยอาจเป็นวิทยาทานเลยว่าถ้าวันนั้นไม่มี ทองอันเนี้ยพ่อแม่ดาวเดือดร้อนแน่ วิ่งหาเงินไม่รู้จะไปวิ่งหาใครนะคะเพราะว่ายามเราเข้าตาจนเราเราหาตรงไหนไม่ได้เลยแต่โชคดีที่ดาวอ่ะมีทองที่สะสมเอาไว้นะคะถึงมันจะเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้มากมายอะไรแต่มันก็ช่วยได้ในยามที่เราจำเป็นนะคะ นี่แหละค่ะวันนั้นเป็นวันที่ฟาดเคราะห์มากในชีวิต และดาวก็เก็บเงินไม่อยู่ดาวก็จะเก็บเป็นทองเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเพื่อมันได้ประโยชน์ในเวลาที่เราต้องการใช้มันในยามฉุกเฉินนะคะ อะไรก็ตามนะคะ บางทีมันยังไม่ถึงไม่ถึงเวลานะคะ เราก็คิดว่ามันไม่สำคัญไม่จำเป็นเนาะแต่จริงๆมันจะสำคัญเมื่อเราวันนั้นที่เราต้องการนะคะ เหมือนอย่างเคสที่ดาวเจอเนี่ยแหละค่ะที่พ่อดาวเจอเนาะ อ่ะหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาทำคลิปใหม่อีกนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย